สวัสดีครับมารีวิวนะครับเอฟเฟกต์ครับ Koko นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยคือมีมายาวนานละ นะครับเป็นรุ่นนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมเห็นไม่ค่อยมีใครมารีวิวนะครับเลยก็เลยบางคนก็ไม่รู้ว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันมันมันสำคัญต่อเอฟเฟกต์ไหมหรือต่อวงการต่อการเล่นกีตาร์ต่อการ อันนั้นไหมนะครับผมจริงๆมันมันสำคัญมากนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าบางคนก็บอกว่ามีก็ได้ บางคนก็บอกว่าในบอร์ดเนี่ยจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้อันนี้คือแล้วแล้วแต่คนนะครับสำหรับผมก็คือสำหรับที่ขนาดเล่นอยู่ที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันก็สมควรจะมีนะครับ เพราะว่า ตามชื่อเลยนะครับคอมเพรสเซอร์คืออ่ามันทำหน้าที่ช่วย compress สัญญาณนะครับ ให้มัน balance กัน อันนี้สมมติผมไม่ไม่ปิดคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ผมดีดแรง ดีดเบา แล้วก็เน้น หรือว่าไม่ต้องเน้น ก็จะมีความมี dynamic เนี่ยผมดีดแรง มันก็ทำให้เสียงกระแทกออกมาเวลาลูกค้าฟังหรือว่าเวลาเราฟังก็ความรู้สึกก็จะมันมันจะไม่เพราะแล้วมันรู้สึกน่ารำคาญนะครับผม บางทีถ้าถ้าเสียงมันกระแทกออกมาเยอะๆหรือมันเสียงมันพุ่งออกมาแรงเกินแล้วก็ไม่น่าฟังนะครับ เนี่ยครับอันนี้ง่ายๆเลยผมปรับ Attack ไว้ที่ ไว้ที่เก้าโมงนะครับ Sustain อยู่ที่เที่ยงนะครับ ตัวนี้มันมีดีมากนะ ปกติ compress เนี่ย มันจะไม่ปรับ แบบนี้มันจะเป็นค่าเขาเรียกว่าอะไรค่า เขียนว่า comp แล้วก็ level แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่อันนี้มันมันมันอ่านง่ายครับ มันเข้าใจง่ายนะครับเลเวลก็คือดังเบาอยู่แล้วนะครับ ผมเปิดก่อน เนี่ยครับ เปิดปุ๊บเสียงดังขึ้นมาเลย ผมปิดก่อนนะนี่ อันนี้คือแบบ นี่คือของธรรมดาเลยครับ ยี่ห้อ Koko นะครับผมยี่ห้อที่คนมองข้ามนะครับ บางคนก็บอกว่า ยี่ห้อนี้ อ่านู่นนี่นั่นแต่แต่ผมว่าก็โอเคนะครับ หลายๆอย่างอ่ะผมเปิดนะ เนี่ยครับ มันจะขับย่านนี้มาแล้วก็ลดให้มัน balance ก็ได้ครับ นี่ครับ ผมเล่นไม่เก่งนะผมผมก็คือธรรมดานะ นี่ผมดีดเบาๆนะ เนี่ยครับผม อ่าผมปิดนะ บางเห็นไหมครับ บางเส้นบางสายมันหายไป นะครับ ผมกระแทกเสียง เสียงก็อยู่ใน limit ที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ ถ้าผมปิดนะ เนี่ยครับกระดังขึ้นมานะครับ เพราะมันไม่เพราะเวลาตีคอร์ด เนี่ยครับ ทุกอย่างมันชัดเจนหมดนะครับผม ส่วน Attack เนี่ยก็คือตามชื่อเลย เพิ่มเพิ่มแรงกระแทกกับมัน เนี่ยตรงหัวครับ เนี่ยครับ มันจะนุ่มขึ้น ถ้าผมแรงขึ้นมันก็จะจิกขึ้น มันจะเป็นแบบปักๆหน่อยครับผม ซึ่งผมชอบอยู่ประมาณสักแปดเก้าโมงเนี่ย อ่ะ แล้วอันนี้ดีมากนะครับ มี sustain มาให้เวลาปกติแล้วเนี่ย เวลาเรา เวลาเรามีได้ compress เนี่ย เวลาเราใส่ compress เนี่ย สังเกตว่า ย่านที่เป็นย่าน sustain มันจะหายไปนะครับ เนี่ยผมลองดู อ่ะ มันรู้สึกว่ามันกระแทกนะครับ เดี๋ยวเรามันรู้สึกว่าความความปอกๆมันหายไป อ่ะ เพิ่มมาประมาณนี้แล้วกัน ประมาณสักสิบโมงนะ ส่วน sustain ก็อยู่ประมาณเที่ยงนะ ผมลองปิดนะครับ คือมันจะมีจังหวะที่ผมอย่างเงี้ย เสียงมันจะแบบ เบลอแล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะแบบกลายเป็นดังอ่ะ เนี่ยครับ มันมันดังเป็นบางจังหวะเห็นไหมครับ ดังจังหวะที่มือลง แต่ถ้าเรา compress มันปุ๊บ เสียงก็จะเท่ากันนะครับ มันก็ทำให้ balance มันเสียงเท่ากันหมด ห้ามไปอยู่ในเสียงแตกใช่ไหมครับ สมมติว่าผมใส่เสียงแตก ปิดนะครับ แค่นี้ก็รู้เลยครับ ตรง ปิดนะครับ ความรู้สึกเหมือนบางสายมันออกไม่เต็ม อ่านะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ผมเสียงผมว่า คุ้มค่ามากนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ ลองหามาใช้กันได้นะครับอันนี้คือเป็นของลูกค้านะครับ ยืมมานะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรหรือว่าอะไรเงี้ยผมอาจจะรีวิวอาจจะผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมก็เป็นคนใช้จริง ๆนะครับ ไม่ได้ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อนี้นะครับ คือ ใช้นะครับผมก็คือมันดีมากๆนะครับ ไม่ต้องแพงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นที่แพงไม่ดีนะครับ เห็นมีเป็นเอ่อคอมเพรสเซอร์บางตัวก็หลายพันเลยนะครับ ก็ก็มีนะครับผมซึ่งอันนั้นก็เป็นของที่ดี อาจจะปรับได้เยอะขึ้นหรือความนุ่มนวลในการใช้งานของของเขาน่าจะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือได้มาเป็นของใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับ ผมโอเค ใครสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ หาซื้อได้นะครับ ผม Koko Compressor นะครับ โอเค ขอบคุณครับ